สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้อยู่กับผมพีครับ วันนี้จะมาสอนนะครับวิธีการแยกไฟล์เสียงแล้วก็ไฟล์ของ Display นะครับสำหรับไฟล์ของ Display เนี่ยก็คือไฟล์ที่ออกจากคอมพิวเตอร์หรือออกจากเกม หรือออกจาก วิดีโอ นะฮะที่เรา ได้เปิดนะครับ อย่างเช่นใน Google อย่างเงี้ยสมมติว่าผมเปิดเป็น YouTube นะครับ แล้วก็ผมเปิดไปเนี่ยเปิดอะไรสักอันนึงผมเปิด ช่อง ผมเปิดไปนะผมเปิด ชึบ เสียงที่ออกจากในคลิปแบบนี้นะครับ ก็คือเสียงของ Display หรืออะไรของกูเนี่ย โอเคคือมันเป็นเสียงเป็นเสียงที่แบบ แยกจากไมค์โดยที่เราไม่ต้องไปต่อไมค์ใส่ที่อื่นนะครับคือเสียบกับคอมได้เลย หรือมันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่ทุกคน ใช้กันนะครับซึ่งตอนนี้มันมีปัญหา นะครับก็คือโปรแกรม Action นะครับหรือ Gameplay Record and Stream นะครับวิธีการตั้งค่านะครับเปิด OBS ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ตั้งค่าเลยนะครับผม ไม่ต้องรอนะครับ เปิดมาครับผมไปที่ ก่อนอื่นเลยไปที่เสียงนะครับไปที่เสียงก่อนไปที่เสียงเสร็จอันแรกนะครับ Desktop Audio นะฮะให้ปรับเป็นลำโพงของเรานะครับ นะ อันที่2นะครับให้มาดูที่ไมค์ที่เป็น Audio ครับ ไมค์ Equality อะไรเนี่ยแหละครับตรง Audio นี่นะ ก็ปรับเป็นไมโครโฟนนะครับผม ปรับเสร็จตรงนี้ นะครับเสร็จแล้วเราจะไปดูกันที่ Output นะครับ สำหรับ Output เนี่ยตรงนี้ Stream นะครับ Stream เนี่ยให้ตั้งเป็น3นะครับ ใครที่ตั้งตามผมอยู่ก็ให้ตั้งตามผมเลยนะครับ คือแบบทำตามผมเลยนะครับ Streaming ให้ปรับเป็น3นะครับ ส่วนของตัวนี้ผมจะไม่บอกผมจะไม่สอนแล้วกันนะครับทำไมตรงนี้ผมถึงปรับเป็น 720p เพราะว่าผมอัดคลิปในแค่ 720p ไงผมไม่ได้อัด 1080 เสร็จแล้วนะครับคลิกมาที่ Record นะครับ Record แล้วก็ ตรงนี้นะครับให้ปรับเป็น1แล้วก็2นะครับให้ติ๊กทั้ง2อัน1กับ2นะครับผม ติ๊กเสร็จแล้วนะครับกดนำไปใช้แล้วก็กดตกลงนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เห็นอันนี้จะเขียนว่าไมค์นะฮะ U เอ้ยไมค์ AUX นะครับผมให้กดไปที่ตั้งค่านะครับ ให้กดไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ Advanced Audio นะครับ พอเราเข้ามาใน Advanced แล้วนะครับผม Advanced เนี่ยจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม เห็นไหม ให้คุณสนใจที่ Desktop Audio แล้วก็ไมค์นะครับ ส่วนของบนสุดเนี่ย อันนี้เป็น Donate นะไม่ต้องไปสนใจนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะติ๊กแบบนี้นะครับ มันจะติ๊กทั้งหมดเลย อย่างนี้นะ มันจะติ๊กอย่างนี้เลย คือเราไม่รู้หรอก แต่มันจะติ๊กทั้งหมดเลย 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 นะครับผม แล้วทีเนี้ยไอ้เดสก์ท็อปเนี่ย คุณอยากให้เดสก์ท็อปมันอยู่อันไหน สมมุติว่าผมอยากให้เดสก์ท็อปเนี่ยมันอยู่ อันที่2ผมก็ติ๊ก2แล้วผมอยากให้ไมโครโฟนอยู่อัน1ผมก็ติ๊กเอาแค่1นะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ ทำไม1กับ2ที่ผมบอกนะครับ1คืออะไร2คืออะไร อันนี้ให้รู้กันนะครับ ที่เรามาตั้งค่าตรงเนี้ย ตั้งค่าตรงที่ output แล้วก็ record ตรงนี้นะครับ1กับ2ก็คือมันจะอัด track 2อันนี้นะครับ เข้าใจไหม1กับ2คือ track นะครับ แท็กต่างๆเลย สำหรับใครที่อยากให้มีเสียงกลางหน่อยดี ไปใหม่ครับ Advanced นะผม ติ๊กทั้งหมดเลย คือแบบสร้างมาแล้วก็ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ หรือไม่นั้นก็ติ๊กทั้งสองแล้วก็ไปติ๊กอันที่3ก็ได้นะครับ มันทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่เอาความยุ่งยากก็ประมาณนี้ครับผมทำ แบบง่ายๆ easy easy สไตล์ผมนะครับ นี่นะ ก็แบบ Audio output เนี่ยให้ตั้งตามผมนะครับ ถ้าตั้งนอกจากนี้ผม ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงแล้วนะครับ โอเค สำหรับใคร ชอบในวิดีโอการสอนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ ถ้าชอบ ก็ติดตามผมเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไป stream ในFacebook หรือเปล่านะครับ ในเพจนะในเพจ คือตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจอ่ะ ก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ โอเค ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ